สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังบทเรียนการเทรดนะฮะ สุดสำคัญนะครับ อย่าคิดว่าคุณฉลาดกว่าตลาดนะครับ Never think you are smarter than the market นะฮะ ได้ไอเดียมาจากเนี่ยเป็นโพสต์ที่ผมไปโพสต์ที่เพจเซียวบุ๊กนะฮะ ก็ว่าด้วยคำคมนะฮะ ของคุณพอลทิวดอร์โจนส์นะบอกว่า อย่าเป็นฮีโร่ อย่ามีอีโก้ จงตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็ความสามารถของตัวเองไว้ก่อนซะ อย่าได้รู้สึกว่าตัวเองนั้น เก่งชิบหายนะฮะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดอย่างนั้นนะ คุณโดนแน่ฮะนี่ครับ นี่เป็นคำพูดที่ทำให้ผมได้ไอเดียว่าเกี่ยวกับ การที่คุณจำเป็นต้องเจียมตัวครับ ถ่อมตัวครับ อย่าคิดว่าคุณฉลาดกว่าตลาดครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่คุณคิดนะ คุณโดนแน่ครับนี่ฮะทำไมครับทำไมเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่ น่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่จำนวนมากครับ มือใหม่จำนวนมากครับ เข้ามาด้วยความเชื่อที่ ถ้าจะรวยจากการเทรดนะ จากการเล่นหุ้นนั้นต้องชนะตลาดครับ มันมีคำพูดเลยนะ ต้องชนะตลาด ต้องชนะตลาดทำให้เราเกิดความได้รับความเชื่อผิดๆเข้ามาในตลาดฮะต้องชนะตลาด ต้องชนะเจ้ามือเนี่ย เป็นสิ่งที่มือใหม่จำนวนมากคิดแล้วก็ไปผิดทางครับ คุณผิดทางอย่างมากเลยนะฮะ นี่เป็นภาพครับ เป็นพีระมิดที่สะท้อนความจริงของเกมการเทรดว่า คนที่เข้ามาครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใน สอง ปีแรกนั้นไปแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นนะมาด้วยความเชื่อเนี่ยฮะ ต้องการชนะตลาดนะฮะ ต้องการชนะตลาดแล้วก็มันก็จะมีกลุ่มเรียกว่าอุตสาหกรรมการเทรดที่ออกแบบ ออกแบบอะไรครับ ออกแบบข่าวสาร ออกแบบข้อมูลมาเพื่อที่จะล่อลวงทำให้นักเล่นหุ้นเชื่อว่าเนี่ย ถ้าซื้อหุ้นที่เขาแนะนำเลยนะชนะตลาดแน่นอนครับ นี่เป็นสิ่งที่เละเทะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องออกจากตลาดไปสองปีว่าเนี่ย มีความเชื่อว่าต้องชนะตลาดให้ได้ครับ เทรดแบบงานอดิเรก เทรดตามคำแนะนำ หรือบางคนเนี่ย อู้ ศึกษาวิธีการครับ ที่อยากชนะตลาดให้ได้ครับ หนังสือเล่มไหนที่เขียนว่าชนะตลาด อู้ ซื้อมาอ่านเลย ปรากฏว่าอะไรครับ เป็น bad info ครับ ข้อมูลที่แย่ครับ ก็เละเทะครับ ขาดทุน หมดตัวเช่นกัน หรือว่าหมดไฟถอนตัวไปเช่นกันครับ บางคนเนี่ยข้อมูลดีแต่ว่าด้วยความเชื่อครับที่ว่า เฮ้ย เทคนิคที่เขาเขียนมานั้นน่ะ อย่างเช่นหนังสือดีๆ เช่นว่าหนังสือของพี่มาร์คเป็นไว้นี่แล้วกันนะ คิดและเทรดอย่างแชมป์นะหรือว่าหนังสือ CANSLIM เนี่ย เราไปหลงเชื่อว่ากราฟที่เขาให้มาดูนั้นเป็นกราฟที่สุดยอดละ ดูสิมันวิ่งระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พันเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย เขาคงซื้ออย่างนั้นแน่นอนเขาซื้อที่จุดต่ำสุดขายจุดสูงสุดแน่นอนไม่ใช่นะครับเนี่ย ไม่ใช่ชนะตลาดจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าดูให้ดีเข้าใจดีนะจ <laughs> ริงๆ พวกเขาเหล่านั้นนะครับพี่มาร์ค มิเนวินี่ก็ตามปู่นิวก็ตามนะเขา swing trade ครับ กราฟจริงอยู่มันกำไรระดับ สิบเด้งระดับ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเข้ากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเขาหมุนรอบทบต้นเนาะครับ <laughs> แค่นั้นนะครับความจริงนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราด้วยความเชื่อชนะตลาดนะ ปัญหาเกิดครับ คุณจะเอาอะไรครับเนี่ย ถ้าคุณเข้ามาด้วยความเชื่อชนะตลาดนะ คุณใช้กลยุทธ์ในแบบที่ ไม่เกรงใจตลาดครับ คืออะไรครับ อ่านหนังสือแล้ว หนังสือบอกว่าคุณสามารถชนะตลาดได้ ทำงานบ้านมาดี หุ้นตรงสู่ตามตำราอัดเลยครับ position size เต็มฮะ แต่ตลาดไม่แน่นอน อะไรเกิดขึ้นได้ strategy นั้น ล้มเหลวครับ พังครับ หมดตัวครับนี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าความจริงอ่ะ ตลาดนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ควรคิดเอาชนะเลย สำคัญนะครับเรื่องนี้ ตลาดนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องเว้นเอาไว้ อย่าตั้งใจชนะตลาด อย่ามาเพื่อเอาชนะตลาดเพราะว่า ความต้องการชนะตลาดนั้นมันเป็นความต้องการของคนที่ไร้ประสบการณ์ฮะ ถ้าคุณมีประสบการณ์มากพอนะถ้าคุณเล่นเกมมากพอและคุณรวยพอนะ ตลาดนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณ ไม่ไปแตะต้องเลยเพราะว่าอะไรครับ คุณควบคุมไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันมีเนี่ยเหตุปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เนี่ย ข่าวเศรษฐกิจข้อมูลเศรษฐกิจข่าวสารเหตุบ้านการเมืองนะฮะ ความรู้สึกนักทุนเองพวกนี้เชื่อมโยงกลายเป็นความโลภความกลัวครับซึ่งอ่ะวันดีคืนดีเอา น้ำท่วม วันนี้คืนดีเอาสงครามเกิดขึ้นแล้ว วันนี้คืนดีเอาบางประเทศ ฟองสบู่แตกอ่ะวันนี้คืนดีอ้าวบ้านเราเอง รัฐบาลมีปัญหา คาดเดาไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ยปัจจัยมากมายทำให้ตลาดนั้นอ่ะ เป็นสิ่งที่เกินคาดเดาครับดังนั้นเนี่ยปล่อยมันไป แค่คุณปล่อยความรู้สึกอยากชนะตลาดไปนะผมว่าอะไรจะง่ายขึ้นเลย ให้มองว่าตลาดคือความไม่แน่นอนอะไรเกิดขึ้นได้จากนั้นคุณไปโฟกัสที่ strategy ครับ strategy ที่ ถ้าคิดผิดเสียน้อย strategy ที่ถ้าคิดถูกได้เยอะ strategy ที่ บริหารความเสี่ยงได้ดีที่สุด นั่นต่างหากล่ะ ที่เป็น strategy ที่ดีครับ ไม่ใช่ strategy ที่ชนะตลาดเลยนะไม่ใช่ครับไม่เกี่ยว อย่าเอาตลาดมาเป็นสมการที่คุณต้องชนะครับแต่ เอาตลาดมาเป็น indicator ในการใช้ strategy คุณนะ ตรงนี้นะหากที่สำคัญครับ อย่าใช้ตลาดเป็นเป้าหมายในการโจมตีครับแต่ จงใช้ตลาด เป็น indicator ในการเลือกใช้ strategy คุณนะ ถ้าคิดแบบนี้เลยนะ มุมมองคุณเปลี่ยนฮะ ผลงานเปลี่ยนด้วยเพราะว่าอะไรครับ คุณจะโฟกัสที่กระบวนการมากขึ้นแล้ว คุณจะโฟกัสที่การบริหารความเสี่ยงมากขึ้นแล้วเมื่อนั้นแล้วครับ อะไรก็ง่ายครับ ใจจะเย็นลงครับ ทำตามแผนทำตามระบบได้ดีขึ้นครับ ตัดขาดทุนได้ง่ายขึ้นครับ position sizing ดีขึ้นครับแล้วก็ยอมรับ ความไม่แน่นอนของตลาดได้มากขึ้นแล้วก็อะไรครับ ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นครับ เนี่ยครับความใจเย็น ความเป็นเหตุเป็นผลมาแล้ว แค่คุณตัดความต้องการชนะตลาดออกไป มองแค่ว่าตลาดนั้น เป็น indicator ให้คุณ ใช้กลยุทธ์ให้มันถูกต้องนั่นเองครับตลาดดีโอเคบุกหนัก เทรดทีเทรดบ่อยทบต้น ตลาดแย่ถอยสิ position size เล็กอยู่เฉยเนี่ยครับ แค่นี้เองครับ อย่าโจมตีตลาดอย่ามองตลาดเป็นศัตรู แต่จงมองตลาดนั้นเป็นข้อมูลเป็น indicator ให้คุณ ในการพัฒนา ในการทำเงินจะดีกว่าครับ ถ้าเสี่ยงก็หนีก็ถอยครับถ้าเป็นโอกาสก็เข้าหาครับเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้ครับโอ้โห คุณจะตัดความรู้สึก ว่าตลาดเล่นงานคุณเป็นการส่วนตัวเลยครับนะตัดความรู้สึกว่าตลาดเล่นงานคุณเป็นการส่วนตัวเลย มือใหม่คิดนะฮะเยอะโอ้เนี่ยตลาดเล่นงานฉันเจ้ามือจ้องเล่นงานฉันความจริงไม่ใช่ครับมันไม่เกี่ยวครับ คุณดันทะลึ่งครับ ไปทำตัวให้มันซิงก์กับตลาดเองครับคือ มันจะมีคำหนึ่งที่พี่มาร์กบอกว่าตลาดนั้นอ่ะ ชอบทำให้คุณรู้สึกโง่ อย่ายอมแพ้มันแค่ตัดขาดทุนแล้วก็ move on นะฮะ มันเป็นสิ่งความบังเอิญนะบังเอิญ ถามจริงเถอะ คุณมีบันทึกการเทรดหรือเปล่า บันทึกดูสิครับ ผมมั่นใจนะว่า เหตุการณ์ที่คุณรู้สึกเหมือนตลาดจ้องเล่นงานคุณอ่ะมันมีกี่ครั้งกัน เปรียบเทียบง่ายๆครับผมเองนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเซเว่นเพราะว่าผมรู้สึกว่าไปทีไร คิวมันก็ยาวทุกทีอ่ะผมขี้เกียจต่อคิวมันน่าเบื่อ แต่พอผม มีบางเวลาผมไปเออ พนักงานเซเว่นน้องก็ไม่มีลูกค้าเลยก็มีนะ ไอ้ช่วงนั้นทำให้ผมคิดว่าเออความจริงอะ เซเว่นมันก็ไม่ได้เป็น อะไรที่ ลูกค้ามันเยอะหรือว่าพนักงาน มัน เท่าไหร่เนี่ยใช่ไหม ก็เป็นช่วงเวลาที่มันบังเอิญนั่นเองครับเช่นกันในการเทรดนะคือว่า เวลาที่ คุณรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ตลาดเล่นงานฉันเป็นการส่วนตัวไม่ใช่หรอก เป็นบังเอิญเท่านั้นเองที่ เจอบ่อย <laughs> เท่านั้นเองนะแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญหรอกแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ บังเอิญนะเออพวกนี้บังเอิญเนี่ยไปเอาเป็นส่วนตัวเลยนะกลับมาโฟกัสที่ว่าเออเนี่ยตลาด อะไรเกิดขึ้นได้นะก็มีช่วงเวลาที่ดีๆช่วงเวลาที่แย่ดังนั้นเนี่ยพยายาม ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางซะ โฟกัสที่อะไรครับการบริหารความเสี่ยงครับ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดครับ ดูซิว่าเนี่ยการขาดทุนคุณเกิดจากอะไรหนึ่งไหมหนึ่งคือคุณทำตามแผนดีหรือเปล่าถ้าทำตามแผนขาดทุนไม่เป็นไร แต่ถ้าเฮ้ยไม่ทำตามแผนขาดทุนโอเค เรียนรู้ซะแล้วก็ อย่าทำความผิดพลาดนี้ครับนี่ครับ นี่เป็นประเด็นที่ผมอยากจะชวนท่านลองเอาไปคิดต่อแล้วก็ลองไป work นะเพราะว่า จำนวนมากนะ ตั้งใจดีนะเนี่ยจำนวนมากเนี่ยตั้งใจดีฮะอยากรวย อยากทำเงินจากตลาดหุ้นแต่ว่าดัน มี bad psychology ครับประสบการณ์น้อยครับคิดว่าตัวเองต้องชนะตลาดจึงจะรวยได้ผิดฮะบางทีฮะ คลิปเนี้ยฮะ แค่ คุณตระหนักรู้ว่า ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ให้ตลาด มาเป็นส่วนหนึ่งของการชนะแล้ว ฉันจะปล่อยวางจากตลาด ฉันให้ตลาดเป็น indicator ให้ฉันใช้ strategy ให้เหมาะสมกับตลาด เมื่อนั้นฮะบางทีเนี่ยคลิปนี้ อาจจะปลดล็อกคุณเลยก็ได้นะว่าโอ้ ตลาดนั้น เป็นเพียงแค่ indicator นั่นเอง มันเป็นแค่ indicator บอกว่าตอนเนี้ย ฉันควรจะใช้กลยุทธ์ยังไง ฉันไม่จำเป็นต้องชนะตลาดแล้วแค่คุณตัด choice นะพูดง่ายๆนะ ถ้าตัด choice ออกไป choice ที่มันจะเป็นออกไปได้มากสุดแล้วคุณทำ choice ที่ อยู่ในการควบคุมคุณได้มากสุดนะผมว่าน่าง่ายขึ้นนะฮะโอเคไหม ตัดตลาดออกจาก choice ที่คุณต้องเอาชนะซะ ตัดตลาดออกจาก choice ที่คุณต้องควบคุมซะ ควบคุมตัวเอง ควบคุมกลยุทธ์ตัวเองการใช้การทำตามแผนตัวเองมีวินัยเนี่ย บริหารความเสี่ยงให้ดี พอครับ เดี๋ยวตลาดจะให้เงินคุณเองครับ ถ้าตลาดดี บุก ทำเงินทบต้น ตลาดแย่ถอยอยู่เฉย แค่นี้พอครับ เข้าใจ เรียนรู้จากตลาดยอมรับตลาด อย่าชนะตลาด ใช้ตลาดเป็น indicator รับรองว่า ผลงานคุณดีขึ้นแน่นอนครับ ก็เป็นไอเดียคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ